กราบสวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ผม เด็กชายณัฐพัฒน์เทพไกรชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ วันนี้ผมจะมาพาผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับ ไปทัวร์งานวันพ่อกันนะครับ
Take 3 and action.
ก็นะครับช่วงนี้นะครับเป็น สภาพอากาศที่ค่อนข้างหนาวนะครับ ผมอยากให้ผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ
Action.
สวัสดีครับ ซึ่งโซนนี้นะครับเป็น โซนอาหารนะครับสำหรับเด็กๆที่น่ารักของพวกเรานะครับ เราจะไปถามคุณครูดีกว่าว่าคุณครูทำอะไรให้พวกเรากินบ้างครับ ขออนุญาตครับ อยากสัมภาษณ์คุณครูว่าวันนี้ทำขนมอะไรให้พวกเราทานครับ
ทำเคฟค่ะ
โอ
ทำเค้ก
เคฟใส่ไข่ค่ะ
้ อื
ใส่หมูหยองค่ะ
ม
แล้วต่อไปจะเป็นน้ำพริกแจ่วบองค่ะ แล้วก็ใส่น้ำพริกอะไรนะปลาร้ากะปิอะไรอย่างเงี้ย รอบนี้ตอนนี้เราทำตามแบบเขาก่อน เดี๋ยวรอบต่อไปเราจะใส่น้ำพริกเผานะคะทำเหมือนเคฟญี่ปุ่นนี่เลย แล้วก็ใส่ปูอัดอะไรพวกเนี้ย
น่ากินมากครับ
นะ
เป็นความเมตตาที่คุณครูมอบให้กับพวกเรานะครับ
แฮ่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 
<laughs>
แฮ่แฮ่แฮ่
ย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ
เฮ้ยเอารูปได้ไหมเอารูปได้ไหมใส่กระโปรงอ่ะเลย รอวันปัดฉิมนะจ๊ะ
นี่คือบิดานะครับ บิดาสัจใสนะครับ อาจารย์มีอะไรอยากจะพูดไหมครับ
จะถ่าย มองมองมอง
อ๋อ เอ
โอเคโอเค
ครับ
ระวังนะลูกพวดทีเดียวนะฝามันแน่น
ต่อไปนะครับ เราจะไปดูโซนของพวกเพื่อนๆกันดีกว่าครับ ว่าทำอะไรกันอยู่นะครับ เฮ้ย เลยไม่ได้ถามโซนลูกชิ้นเลย ขออนุญาตครับ อันนี้ทำอะไรกันอยู่เหรอครับ
ป๊อป
นี่ก็จะเป็นโซนลูกชิ้นนะครับ อันนี้ลูกชิ้นเจนะครับ ซึ่งอร่อยมากๆ เด็กๆนะครับ ชอบกันมากเลยครับ เพราะว่ารสชาติเนี่ยค่อนข้างแบบดีครับ หวานอร่อย น้ำจิ้มเด็ดมากครับ นะครับไปโซนนั้นต่อครับ นะครับ อันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับพี่ นะครับ อันนี้คุณครูตีนะครับคุณตีทำอะไรอยู่ครับ
กำลังผสมสีกำลังเทสีใส่ขวดครับ
โอ้ สู้ๆนะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นบรรยากาศในงานวันพ่อนะครับแต่ยังไม่จบนะฮะ เราจะพาไปดูน้องๆกันนะครับ ว่า สุขใจกันไหมครับ ครับเราก็มาถึงโซนที่นักเรียนเราพักผ่อนกันนะครับ สวัสดีครับคุณเชยสวัสดีครับครับรู้สึกไงกับงานวันนี้บ้างครับ
สัมภาษณ์เหรอก็รู้สึกว่าก็ดีใจที่วันพ่อมาได้มาถึง
ใช่
เด็กๆก็ทำความดีต่อนะเพื่อในหลวงของเรา
ครับ
ครับผมก็รู้สึกว่า
ครับ
อิ่มอกอิ่มใจภูมิใจที่มีวันพ่อวันนี้ครับผม
ครับ ครับ ต่อไปเราไปดูเด็กๆกันนะครับ ว่าทำอะไรกันอยู่ อันนี้น้องๆทำอะไรกันอยู่ครับ
วาดรูปครับพี่
วาดรูปอยู่นะครับ น้องๆวาดรูปเป็นงานที่ได้รับมอบหมายนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็สามัคคีช่วยกันทำนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดี ไม่คือจะพูดไงนักเรียนโรงเรียนเรานะครับ ไม่เห็นแก่ตัวแบบยังไง ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นดีกว่า อย่างนี้ดีกว่าครับ คือไม่เอาความคิดตัวเองเป็นหลักนะครับ จะเอาความคิดของคนอื่นเนี่ยมายังไง มานั่นแหละครับ <laughs> ต่อไปนะครับไปดูอีกกลุ่มหนึ่งดีกว่านะครับ บ้านของเปมาไอ้ที่เราดูเมื่อกี้เป็นบ้านของธรรมะนะครับ อันนี้งานแบบนี้เราจะแบ่งกันทำเป็นบ้านนะครับ บ้านเรามี5บ้านนะครับ
มีมันจะมี
เชิญรับชมได้ครับ
เมตตา
รู้จักวางแผน นี่ เป็นคลิปแรกเลย ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในงานวันพ่อนะครับ ผมเด็กชายณัฐพัฒน์เทพไกรขอขอบคุณครับ ก็ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในวันพ่อนะครับ ซึ่งที่เราดูมาเนี่ยน้องๆกับทุกคนนะครับ ก็มีความสุขกันมากเลยนะครับ กับงานวันพ่อ